เดชศักดา สจโต้งปราจีนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็รวมๆเกือบเดือนได้อยู่ครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
พี เค ครับผม
ออกมาซ้อมอยู่ที่พีเคเหมือนเดิม
ครับ
ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นี่
โอ้โหเยอะครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับหลายคนอยู่ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อ่ายี่สิบเจ็ดเข้ายี่สิบแปดครับ
อืมเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยมามากี่กิโลครับไฟต์นี้
หกสิบสี่หกสิบห้าเนี่ยครับประมาณ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
อ่าไฟเตอร์ครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับหลังขาวเนาะ
ครับผม
แต่จริงๆเราไม่เจอหลังขาว
ครับ
เราต้องเจอกับ
สมิงเดชครับ
สมิงเดชพอดีเขาถอน
ครับ
เลยมาเป็นหลังขาวแทนก็ยังดีได้ต่อยเนาะ
ครับ ครับ
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะของหลังขาว
ก็เคยเคยเคยชกกันมาอยู่ครับ
อ๋อกี่ไฟต์นะเดี๋ยว
อ่าสามไฟต์ครับ
สามไฟต์ชนะเข้ามา
สองครับ
สองแล้วมาพลาดเขาไฟต์หนึ่ง
ห้าครับไฟต์
อืมอย่างล่าสุดที่เจอเขานั่นชนะเขา
ชนะครับ
ชนะเขามาตอนนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อยกันร้อยประมาณร้อยยี่ ไม่มั่นใจนะร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยประมาณนี้
อืมแล้วอย่างวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยตอนแรกเขาให้ต่อยร้อยสามสามขอเขาลงร้อยร้อยสามสองใหญ่
อ๋อ ร้อยสามสองคือเวทเราสบายๆเนาะ
ครับ
อืม
เราร้อยยี่สิบเก้าสามสิบเองครับ
อ๋อก็เลยแบบเหมือนปล่อยๆมาอืมแล้วอย่างวันนี้เช้านี้มานี่เห็นได้วิ่งแต่เช้าเลย
ครับ
มาเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ก็น่าจะรวมๆประมาณสองปอนด์ได้
ก่อนได้แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ ก็ปล่อยๆมาครับ
อืมเพราะมันมาอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ครับครับ
ก็แต่ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
ก็สบายๆ
ครับ
แล้วก็ดูเนี่ยเหงื่อเต็มเลยตอนนี้ออกเยอะแล้วด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
อืมเอา เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลนะไฟต์นี้
ประมาณสามสี่โลได้
สามสี่โลเราต่อยประมาณโลๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
น่าจะประมาณร้อยแปดสิบครับ
เราได้เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากเชิญชวนมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณน้องชายครับผม
ครับ